หนึ่งผลงานเพลงจากสิงห์มิวสิกครับ
เบิ่งทางสิไป คือใกล้แท้นอ หันเบิ่งหน้าคนรอคือพ่อแต่ทีคนดี
อดสาเอาพอเฮามันจน การดิ้นรน นั่นคือหน้าที่ ห้ามน้ำตาแน่ตี อย่าลิ้นไหลใจอ้ายสิหล่น
บ่ต้องกังวลนายสิทนเพื่อเจ้า สู้กับเงาหนักเบาสิดันดน ไปบ่โดนอายสิหวนคืนมา
ถ้าเดินนา ถ้าเดินใจ ขอเอาไว้ดีๆเด้อสัญญา อดทนเด้อนะ อดเอาเด้อ มือนี้บอกลา มือหน้าสิกลับมาเดียว
ขอบคุณทุกรอยยิ้มสลับหน้าจอทุกๆคนด้วยนะครับ สิข้ามดงพญาเย็น ฝ่าดงพญาไฟ สิลำบากปานใด บ่ยันหยังจักอย่าง
รอดวงแดดเพราะเจ้าคนเดียวคือเจ้าเพียวเพียวอีหลี นา คิดเห็นหน้าทุกครั้งเจออีหยังไอ้ก็มี แรงทน เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพนะครับ ทุกอาชีพทุกอาชีพคนใช้แรงงานทั่วประเทศเลยจากพวกเราชาวสิงห์มิวสิกครับ
บ่ต้องกังวลอายสิทนเพื่อเจ้า สู้กับเงาหนักเบาสิดันดน ไปบ่โดนอายสิหวนคืนมา
ถ้าเดินนา ถ้าเดินใจ ขอเอาไว้ดีเด้อสัญญา อดทนเด้อนะ อดเอาเด้อ มือนี้บอกลา เมื่อหน้าสิกลับมา หนทางคือเก่าเท่านั้น ปลายทางก็ยังคือเฮา
ก็สิไปคว้าดู
ก็สิไปคว้าดวงดาวมาสองเฮา
สองเฮา
กลับมาบ้าน เรา
สดๆนะครับพี่น้องครับ สดๆเด้อ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเสียงปรบมือ
ฮัลโหล test test โอ้ไม่ดังอ้ยู่ไม่ดังอยู่
โอ
วันนี้ โอ้โห โอ้ย
โอ้ย
ไอ้บอกสักพันผ่อนรปภนี่ก็ได้
ครับไอพี่พี่ออนอยู่ไหน
อาเจออนเชิญตรงกลาง
พี่ออนพี่ออนยังไม่มายืนยืนข้างพี่สิงห์ข้างพี่สิงห์เลย
อ่ะคุณคุณอ่ะคุณพ่อคุณแม่
ยืนข้างพี่สิงห์เลย
เป็นไง
โอ้
ตรงนั้นก็ได้
รถแห่แม่เป็นไงลูก
ยชุดเขียวหุยเถอะวะ
ก็วันนี้นะฮะขอบคุณ FC ทางบ้านอีกครั้งครับ
ครับ
ขอบคุณครับนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็วันนี้งานก็ถือว่าราบรื่นด้วยดีนะครับ
ครับผม
ก็มีติดขัดนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าคนเราเยอะจริง ๆ แล้วก็ช่วงบางช่วงการเชื่อมเชื่อมต่อมันอาจจะขาดช่วงไป
ผิดพลาดนิด
ครับ
นะครับนิดหน่อยนิดหน่อย
นึง
ก็ถือว่า โดยรวมก็โอเคนะพี่ๆ FC ก็ชื่นชมมาเยอะเลยในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วสำหรับสิงห์มิวสิกของเราเดินทางมาถึงครั้งที่สามโอ้โห
ครับผม สิงห์มิวสิก
ไม่น่าเชื่อนะฮะก็ขอให้มีครั้งที่สี่ที่ห้าต่อไปนะฮะที่ให้พี่ๆ FC ได้สนับสนุนและก็คอยผลักดันนะครับ แต่วันนี้ พิเศษครับ เรามี เค้กเซอร์ไพรส์ครับพี่ออนครับ
เอ
เพ้ราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของเจออนนะครับ
ย
วันนี้ผมเองก็เลย
ฉันฉันว่าแล้ว
จะให้น้องๆมอบเพลง Happy Birthday ให้พี่ออนตรงนี้เลย
เยอะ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 
อ่ะล่วงหน้ากันเลย
ช่วยกันนะครับพี่น้อง FC ทางบ้านร้องช่วยกันนะ
<laughs> ไม่ต้องถือไม้แล้วเจออนเนี่ยไม่ต้องถือไม้แล้วอ่ะให้น้องเราช่วยกัน
Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อยู่มาพร้อมกัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
To you หนึ่งรอบหนึ่งรอบ Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday.
พี่สิงห์ร้องท่อนสุดท้ายเลย
Happy birthday เจออน
เย้
เดี๋ยวเป่าก่อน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  อธิษฐานอธิษฐานก่อน ขอให้ผัวไม่นอกใจ ขอให้ผัว โอ้ปรบมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผัวมอบดอกไม้ก่อนสิ
โอ้โห
ตามขั้นตอนสิ
ดอกไม้ก็มีค่ะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
ยอดสุดยอดพี่ออน
เดี๋ยวมีมีมีคอมเมนต์คนทางบ้าน
อะไรนะ อะไรนะเจ๊เจ๊อุ่นชอบพูดแคบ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 
มีคอมเมนต์ทางบ้านบอกให้ให้จูบจูบ
ให้จูบเลยเหรอ
ไม่ได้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 
หอมแก้มหอมแก้มเอาหอมผ่านแฟชชิวได้ไหมล่ะ
มันจะ มันจะประเจ็บประเจอนะ
ปะเจอปะเจอ
ไอ
อ้าว
หอมเลยหอมเลย เออ
อ้าวพูดพูดขอบคุณ FC
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณน้องๆบ้านสิงห์โอเคขอบคุณครับไปเสร็จ
ขอบคุณ ไอ้เดี๋ยวยังไม่พูดเลย
อ้าวยังไม่เสร็จ
ขอบคุณนะคะ ไม่ไม่รู้มาก่อน เพราะว่าไม่ไม่มีใครบอก ก็ขอบคุณมากเลย
บอกเขาจะเซอร์ไพรส์เหรอ เออ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ FC นะคะ ถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกัน
ใช่
ก็จากใจผู้บริหารนะคะ ขอบคุณ พ่อแม่ทุกคนเลย น้องๆทุกคนด้วยที่สรรสร้างสิ่งดีๆอ่า
คุณพ่อคุณแม่ของน้องๆ อืม
มาให้เราได้มาพบกันเนาะแล้วก็ได้ได้สร้างผลงานดีๆนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากหรอกอยากบอกพี่สิงห์ว่า เปลี่ยนจากดอกไม้เป็นเงินได้ไหม
โอ้ย
เอ่อพี่สิงห์ครับ
ครับ
แฟนคลับทางบ้านเขา
อันนู้นมากวาดอะไรตรงนี้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับทางบ้านคอมเมนต์ว่าวันนี้กี่ดอกครับ
สิงสิงมันพยายามทำให้เราเห็นว่ามันทำความดี
สองดอกสองดอก ดอกรักกับดอกแคร์ มีให้กันทุกวันอ้าวให้นุกไปหรือเต้ก็ได้เป็นตัวแทนศิลปินอวยพรพี่ออนหน่อยไปอ่ะสักสองสามคนไป อ่ะลูกสาวอ่ะลูกสาวคนโตคนโต
ลูกสาวลูกสาวลูกสาวอ่ะ ลูกสาว
จะเดินแซงหน้าเจ้าของงานไปแล้ว
ก็ วันนี้เป็นวัน น้อยใจ
ไหนพูดสิ มาแล้วไม่มา มามาแล้วไม่เห็นปลายเออฉันพิมพ์ไปว่าไงบ้างอะ
ก็น้อยใจไม่มีกำลังใจ เป็นพิธีกรงานแรกนะครับ ก็อาจจะงานแรกงานสุดท้ายวันนี้
ใช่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 
ก็แม่เป็น ที่อยู่ครอบครัวสิงห์มิวสิกแม่ก็เปรียบเสมือนหัวเรือใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ปกครองพวกเรามาแล้วก็ดูแลพวกเรา support พวกเรามาเสมอเลยนะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ที่สิงห์มิวสิกไม่มีเงินไม่มีไม่มีเงินไม่มีเงินกินข้าวก็ยังมีมาม่าอยู่บ้านพี่ออนกินอยู่เสมอ
ครับ
ขอบคุณที่
ครับ
ดูแลพวกเราทุกคนชาวบ้านสิงห์จนวันนี้ทุกคน
ครับ
สิ่งที่พี่ออน ทนุถนอมแล้วก็ฟูมฟักแล้วก็คอย คอย support เข้ามาวันนี้ เขาได้ประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกขั้นแล้วก็ขอบคุณขอบคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณที่ผลักดันพวกเราทุกคนเลยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับปรบมือครับปรบมือ
อ่ะนกมานกมา อ่ะสุดเฉียว อวยพร
อ๋อนุกไว้พรด้วยเหรอ ก็เอ้ยเขียวหมดเลย ก็ <laughs> ก็วันเกิดพี่ออนนะครับนุกก็อันดับแรกเลยขอให้พี่ออนมีความสุขมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พี่ออนพี่สิงห์รักกันนานๆ นะครับแล้วก็ขอให้ร่ำร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไป ตลอดปีและตลอดไปเลยครับก็ลูกชายคนนี้ก็ ลูกชายคนนี้ก็ตั้งแต่เข้ามาก็โดนแม่บ่นตลอดเวลาเลย คือเป็นเป็นคนคนเดียวของสิงห์มิวสิกที่โดนแม่ด่าทุกวัน
สอนสอนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
มึงก็ไม่ต่างจากพี่หรอกนก
สอนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
<laughs> แต่ว่าในในในสิ่งที่พี่พี่พี่ออนแล้วก็พี่สิงห์ด่าหรือว่าว่าหรือว่าตักเตือนมันก็เป็นสิ่งที่ที่ดีแล้วก็ มันมันเป็นสิ่งที่ทำให้ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าพี่ออนไม่ด่าพี่สิงห์ตักเตือนไม่ด่าก็ทุกวันนี้ก็คงอาจจะไม่ใช่นุกธนดลในวันนี้
อยากอยากได้ตัวแทนอีกสองคนได้ไหมอ่ะ
ครับ
ใคร
แต่เหรอ
อ่า คะแนนกับเต๊ะหน่อยได้
อ่ะ
เอาละ
ไหม
มาคะแนนกับเต้มา
คะแนนกับเต๊ะอยากได้
อันนี้พูดได้ว่าเป็น
ลายเซ็นบ้านสิงห์ลายเซ็น
เป็นลาย
ลายเซ็น
บ้านสิงห์
เซ็นบ้านสิงห์ค่ะ
ลายเซ็นของบ้านสิงห์เลย
อวยพรนะพูดดีๆนะพูดดีๆนะ
ไม่ใช่ไม่อันนั้นมีดดาบ เอาเอาพูดเออเอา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 
ช่วย
อ่ะเร็วๆ FC เขาง่วงนอนแล้วเขาจะไปนอนแล้ว
ก็
รักค่ะ
รักครับ
เฮ้ยมันสั้นไป
เจ๊
เอายาวๆอยู่ด้วยกันมาตั้งแปด
เอาเมื่อกี้บอกเวลาจะหมด
เอาแบบ
เก้าสิบปีอะ
สามปีกว่าแล้ว
หนูไม่อยากพูด
เหรอ
สำหรับป้าออนนะครับป้าออนก็คือแม่ออนของทุกคนในในในค่ายสิงห์นี่นะเนาะก็สำหรับผมผมเรียกป้าออนเพราะว่า มันหาป้าไม่ได้ในหอมห้วยฝากป้าคือป้าออนก็เป็น
อ๋อ
เป็นคนหนึ่งที่จะเป็นป้าของผมในหอมห้วยฝากป้าที่ที่ผมจำกับค่ายสิงห์
<laughs> อ่า
ที่มันบูมบูมในช่วงนั้นน่ะ
อืมอืม
เจ๊ออนนี่แหละป้าออนนี่แหละเอาเจ๊ออนสองชื่อสองชื่อก็เจ๊ออนเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนที่ปากร้ายใจดีที่เท่าเท่าที่รู้จักกันมานะครับถึงจะด่าผัวยังไงก็ตาม
อืม อืมอืม อืม
เวลา เวลาผัวไปเที่ยวอะไรก็ก็ไม่เคยว่า
ไม่เคย
ไม่เคยว่าครับก็เจ๊ออนเป็นคนดีนะครับก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวยวันสวยคืนนะครับศัลยกรรมเยอะๆนะครับ ก็ รักเจ๊ออนเหมือนเดิมครับผมเหมือนป้าคนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณน้องเต๊ะอ่ะคะแนนมา
ไม่เอาไม่เอาไม่พูด รักแค่นั้นแหละ ไม่พูดเดี๋ยวร้องไห้ <laughs> ไม่ชอบ
สันๆนี่แหละ
โอ้เค
มึงกินง่ายเกินแล้วพี่กินง่ายเกินแล้วเอาพูด
ใช่แค่นี้
เออ
สักนิดนึงเอา
พูดไม่เอาเดี๋ยวกูร้องไห้กูไม่ชอบ
อวยพรอวยพร
ไม่ชอบเวลาตัวเองร้องไห้ไม่เอา
สองคำ
รักนะ
เออแค่นั้นแหละอ่ะมีใครอยากจะอวยพรพี่ออนอีกไหมอ่ะสักคนหนึ่งคน
มีไหมมีไหม
มีไหมใครแบบหุ้ยขอหน่อยอ่ะไม่มีนะ ไม่มีโอ้ยปอจีมันจะจบไหมวันนี้
อวยพรมีเบิร์ดนี่เหรอครับอวยพรนี่
อ่ะพี่วีอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่มาพี่วีมาคนหนึ่ง
เอาโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์
โอเคอ่ะพี่วีพี่วีพี่วี
โอ้ยอยู่ร่วมกันมาสิบปีล่ะ โอ้ยป้อนยังเหรอแต่ว่า อยากได้
เป็นเสมือน
อยาก ก่อนก่อนอื่นข่อยโวยพรจะอยากได้ผัวเพิ่มบ่
ก็อยากได้อยู่
ไอ้ผัวผัวเจ้าอยากได้เมียเพิ่มเจ้าอยากได้ผัวเพิ่มบ่
ก็อยากได้อยู่
ถามพี่ออนหรือถามตัวเอง
อ่าบ่เอาบ่เอา ไอ้ต้อง หยุดหยุดเลย หยุดเลยเงียบวันเนื่องในวันเกิดเจ๊ออนนะครับ ก็ขอให้เจ๊ออนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ มี FC ที่น่ารักอย่างนี้ แล้วก็อยู่ดูแลพวกเราอยู่ดูแลพี่น้องๆ น้องๆลูกๆ ต้องบอกว่าเป็นลูกๆเนาะเราเป็นแม่นะเราเปรียบตัวเองเป็นแม่เป็นพ่อเนาะแล้วก็ แล้วก็
พี่วีเปรียบเสมือนแม่ใช่ไหม
<laughs> เจ๊ออนเปรียบเสมือนแม่อ่าเจ๊เหมือนเหมือนแม่บ้านแม่ที่อยู่ดูแลลูกๆทุกคนที่อยู่ภายใต้นี่แหละ อาจจะดื้อบ้างนู่นนี่นั่นบ้างก็มีแม่คอยอบรมนะครับ
ทำแบบนี้ตลอด
ยังไงก็ขอให้เจ๊ออนมีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะก็
อยู่กับพี่สิงห์อย่างนี้นานๆไปตลอดไปเลย
ขอบขอบคุณอ่าโอเค ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่สิงห์นะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกคนด้วยโอเค
อ่ะโอเคนั่นแหละก็พรุ่งนี้นะครับวันคล้ายวันเกิดเจ๊ออนนะฮะใครอยากจะร่วม Happy Birthday ก็หน้าเฟซได้เลยนะฮะใครอยากจะส่งของมาก็ส่งมาที่บริษัทได้นะครับ มีพนักงานรอรับอยู่ โอเค วันนี้พวกเราบ้านสิงห์นะฮะแล้วก็น้องๆค่ายสิงห์มิวสิกพนักงานบุคลากรทุกท่านทีมงานเบื้องหลังทุกคนนักดนตรีทุกท่าน ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
บ
บักเตะ